ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เมื่อวานเจออาม่าคนหนึ่งนะเป็นเจ้าของร้านข้าวต้มนะดีใจมากเลยนางบอกนางชอบตั้งแต่ยังไม่ดังก็เลยถามว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ดังนะคะอะไรของอาม่าน่ะเลยกินเลยอุดหนุนข้าวต้มไป1,500อุ้ยพูดดีมากเพราะดีเป็นคนบ้ายอไงคะ วันนี้นะคะแต่งหน้านะคะเตรียมไปนะคะรายการ จำไม่ได้อีกแล้ว
สุดฤทธิ์
อะไรอะไรสุด
สุดฤทธิ์สุดเดชค่ะเป็นการพูดคุยนะคะเขาจะพูดคุยเรื่องชีวิตส่วนตัวนะคะที่เปรี้ยวๆไม่ว่าจะความรักไม่ว่าจะสายมูไม่ว่าจะการอะไรก็แล้วแต่เขาจะถามเราแต่เราจะตอบได้เป็นบางอย่างนะคะเพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นนะโอ้โหจะตอบให้กระเด็นเลยเนาะแต่นี้อายุเยอะแล้วเวลาตอบอะไรก็ต้องระวังตัวโอ้ย ไม่ได้ชอบเอาแต่ใจ โปรโมทเพลงตัวเองหน่อยนะ ร้องเพลงไม่เพราะแต่ก็มีเพลงส่วนตัวนะอายุเยอะจริงนะคะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยปรุงแต่งปรับแต่งนะอย่างดีเลยคนที่ดูถูกดิฉันนะคะแล้วก็อะไรกับดิฉันว่าดิฉันแก่นะคุณคิดผิดนะคะที่ดิฉันลงไปคุยที่ดิฉันไปให้ความสำคัญและอะไรหลายๆอย่างคุณอย่าเข้าใจผิดนะคะคนแก่อย่างดิฉันเนี่ยนะหายากนะคะนะบอกเลยถ้าคุณไม่มั่นใจคุณก็ เนาะคนแก่นะที่จริงจะต้องให้ความชื่นชมนะพี่เจี๊ยบนะ
ใช่ค่ะ
ว่าเขาเดินทางมาขนาดนี้บางคนเราเจอเพื่อนหรืออะไรบางคนเนี่ยโอ๊ย ทำไมสวยๆเต็มหน้ามันไม่ติวะมันมาติ เราเจอคนที่ถูกใจเราทำไงรู้ป่ะ <laughs> พี่จุ๊บ
เขามีท่าประจำ
แล้วเราก็จะแบบเรามีท่าดิ
อ๋อเขามีท่าเหรอ
น่ารักเนาะเราจะคิดอะไรมากมายเทียนมี ถ้าดีก็กดเข้ามา
ร้องเพลงแล้วนะ
สำหรับแม่ลีก็คือเป็นผู้หญิงผิว เน้นผิวเน้นผมเน้นหน้าตาแล้วก็เน้นสรีระ แล้วก็ของไม่ต้องแพงมากเราพอใจซื้อเท่าไหร่ก็ไม่ต้องไปกู้เขาซื้อนะเอาของเอาเงินที่เรา ทำมาหากินได้เนี่ยออกมาใช้เราอยากร่างกายแข็งแรงเราก็ไม่ต้องกินตอนเย็นเรากินตอนเย็นให้น้อยหน่อยแล้วมากินตอนเช้ากับตอนเที่ยงนะคะยังไงเนี่ยเราก็สบายอยู่แล้วว่าเพราะตอนเย็นเนี่ยคือเรานอนแล้วร่างกายเราก็จะไม่ได้ใช้ประโยชน์หลังอาทิตย์2อาทิตย์ไปเราจะเช้าน้ำหนักเราจะลดเท่าไหร่อุ๊ยเราเปลี่ยนเสื้อแล้วนะเป็นไซส์นี้ไซส์นี้มันก็ แค่ฟังผ่านหูนะคะก็บางคนทำตามก็โอเคบางคนไม่ทำตามก็ไม่เป็นไรแต่เราก็ได้กลับมาทักทายกันขอบคุณมากนะคะสำหรับดอกกุหลาบสวยงามค่ะเป็นคนชอบดอกกุหลาบมากเพราะว่าบ้านอยู่ต่างจังหวัดดอกไม้ที่เห็นที่สวยที่สุดก็คือดอกกุหลาบว้าวให้มงกุฎได้เลย
ถูกใจ
ถ้าถูกใจก็ ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าช่างก็แต่งหน้า <laughs> ทำหน้าตาน่าเกลียดมันก็จะดูดีแต่ถ้าไม่แต่งอะไรเลยทำอย่างงี้ก็ไม่กล้าทำนะเพราะทำอย่างเงี้ยมันทำไงก็ดูดีนะ
ดูน่ารัก
น่ารักอ่ะแต่ถ้าไม่แต่งหน้าไม่มีลูกตาเนี่ยก็น่าเกลียดนะถ้าผมยังไม่เข้าเชฟนะตอนนี้ก็คือลอยหน้าลอยตาคุยนะคะอ่านไม่ออก
อืม
มองไม่เห็นต้องเอาภาษาอังกฤษให้เป๊ะ
เรียบร้อย
เห็นไหมเรียบร้อยสวยงามอร่ามตา ขอบคุณนะคะรักแม่ลีอะไรนะคะ
เดี๋ยวนะปังมาก
โอ้ก็โอ้โหไปออกงานมีช่างแต่งหน้าไม่ปังได้ยังไงแล้วคะก็ทำตัวเหมือนซุปตาละค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันกับชุดสวยงามค่ะ
ค่ะ ได้
ต้องหาย
มีความสุข
ความสุขนะ เนาะโอเคไหมล่ะ
โอเคตึง
จึ้งไหม
แม่ครีมเอามาทาตรงนี้หน่อย ไม่ครีมตัว